สวัสดีครับ พบกับเพจเขียน อี เอ ราคา ห้าร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ อี เอ ตัวนึงนะครับ ที่ <coughs> มีการพัฒนาขึ้นมาจากตัวที่เรียกว่า Pivot นะครับ การทำงานจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันในหน้าต่างนะครับ ผมจะใช้ทุนนะครับอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ กับเวลาเวลาในการเทรดนะฮะ วันที่ต้นต้นปีนี้ต้นปี สองพันยี่สิบสอง วันที่ หนึ่ง ถึงปัจจุบัน ใช้กับทอง สิบห้า นาทีนะครับ Spread Current อันนี้ขอบอกว่าใช้ Exness นะครับในการรัน โอเคครับ ลักษณะของ อี เอ นะครับ จะเป็นลักษณะของกึ่งกึ่งเรียกว่า martingale นะครับ แต่ลักษณะของการ martingale จะไม่เหมือน martingale ทั่วไปคือการออกไม้ <coughs> จะออกในลักษณะของการ pending นะครับ เมื่อไม้แรก ไม้แรกตั้งแต่เราจะ pending แต่ไม้แรกเลยนะครับ พอ pending มันก็จะมีเมื่อมีการราคามี movement ขยับขึ้นขยับลงเนี่ย pending stop จะมีการวิ่งตามทำให้ลดความเสี่ยงของ drawdown ในการที่จะทำให้เกิดปัญหาการล้างพอร์ตนะครับ แล้วก็ได้ราคาที่ดีขึ้นนะครับ อย่างเช่นไม้นี้เห็นไหมครับ Sell stop จะเลื่อนตามขึ้นไปนะฮะจนจนได้ราคาที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็มี ที พี เราใช้เรื่องของ Fibonacci นะครับเข้ามาวิเคราะห์ร่วมด้วย ในลักษณะของการทำงานนะครับที่ทำให้ดูนะครับจะมี average ที พี นะครับในการเก็บกินสั้นนะครับ แต่ไม่ได้ออกออเดอร์แบบบ่อยขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้นานๆออกทีนะครับ ก็เห็นออเดอร์ให้เห็นกันปะปายนะครับ ไม้นี้มีการมีการลากแต่ก็ลากขึ้นไปโดย pending เพราะนั้นมันก็ยังได้ราคาที่ดีที่สุดอยู่นะครับ จะเห็นว่าสังเกตว่า profit เราไม่ได้ลบเยอะเลยนะครับนะฮะลบไปแค่นี้หกสิบเจ็ดสิบเหรียญทั้งที่ทุนเราแค่สามร้อยเหรียญนี่นะครับ เราก็ยังเก็บเก็บกินกำไรได้ อันนี้ยังผ่านผ่านไปยังไม่ถึงเดือนนะครับ แค่เดือนมกราคมอยู่ นะครับ อันนี้ให้เอาการทำงานมาให้ดูนะครับ ว่า อี เอ เป็นยังไง ดูกราฟกราฟกำไรนะครับเขาก็จะชันขึ้นแบบนี้นะครับ ใน อี เอ ตัวนี้มีฟังก์ชันในการเรื่องของการกำหนดได้ว่าเราสมมุติเราไม่อยากเสี่ยงทั้งพอร์ตกำหนดได้ว่าให้ drawdown มันประมาณเท่าไหร่แล้วให้เคลียร์ไม้นะครับ แต่ปกติการทำ อาร์ อี เอ ลักษณะที่มีการเปิดไม้ pending แบบนี้ อันนี้ถ้าหากว่าทุนต่ำมันไม่เบิ้ลหลอดให้เลยนะครับ มันใช้ออกการออกไม้ไปเรื่อยๆนะครับ ตามสัญญาณที่ผมได้เซตไว้ โดยมีการคำนวณทั้งความแปรปรวนของสภาพภาวะตลาดณตอนนั้น จะมีการผันผวนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าปัญหาที่มันเจอกันมากเลยสำหรับ อี เอ ที่มีการเปิดมาเยอะๆ ก็คือเรื่องของการออกหลอดมากเกินไปอะไรเงี้ยครับ เราก็พยายามที่จะลดปัญหาพวกนี้ลงนะครับ จะได้ทำให้อยู่อยู่ไปยาวๆนะครับ รันไปยาวๆ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาใน inbox ของเพจนะครับ ได้นะฮะสำหรับ อี เอ ตัวนี้เราจะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะการทำงานครับ จะกินกำไรไปเรื่อยๆครับนี่ครับ เก็บกำไรไปเรื่อยๆ ลากก็ไม่กลัวเพราะว่าเราใช้ pending มันจะไม่เปิดไม้อยู่แล้ว มันจะเป็นลักษณะของ pending stop วิ่งตาม มันก็จะแฟร์กันไปเลย วิ่งเก็บกินสั้นๆ เก็บกินเรื่อยๆนะครับ ทุนสามร้อยยี่สิบก็ทำให้กำไรจะได้มาเป็นถึง แปดร้อย แปดแปดสิบ เหรียญแล้วนะครับ จริงๆ เท่าที่ผมดูมาก็คือในระยะเวลาประมาณ สอง ปีสามารถทำกำไรได้ถึงเป็นพันเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เป็น ดี เอ อีกตัวนึงที่ค่อนข้างดีมากนะครับหลอดเขาจะเพิ่มขึ้นไปตามจำนวนเงินนะเมื่อเงินเราเพิ่มขึ้นหลอดมันจะค่อนข้างออโต้ไปตามนะครับ นะครับเขาจะไม่เขาจะไม่ออกหมายที่ค่อนข้างพร่ำเพรื่อนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามีการลากของของของออเดอร์เนี่ยมันก็จะ ไม่ไม่ไม่มีการแบบเปิดเพื่อที่จะทำให้เกิดดอดาวขึ้นสูงกว่าเดิมนะครับ มันเป็นลักษณะของการทำ Machine Learning นะครับ สำหรับ อี เอ ตัวนี้ เก็บกินสั้นๆ ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพักจอไปจนถึงตอนสุดท้ายเลยนะครับ อ่ะครับเมื่อกี้ พักจอไปพักหนึ่งนะครับเพราะว่า มันคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผม ก็จากที่รันจากมกราคมตอนนี้มาถึงกรกฎาคมแล้วนะครับก็ จาก สามร้อยยี่สิบเหรียญนะครับก็ขึ้นมาเป็น แปดร้อยสามสิบเหรียญละนะครับ ก็คือทยอยกินกำไรเก็บสั้นไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเงินเราเพิ่มขึ้นหลอดมันก็จะเพิ่มตามนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับอาจจะเป็น ไลน์ ไอ ดี อ่า สาม แปด เจ็ด อาร์ วี เอ็น ไอ เอ็น ก็ได้ครับชื่อถ้าเป็น อ่าสั่ง อยากคุยกันทาง ทางทาง ไลน์ ก็ ไลน์ แอดตามนี้นะครับผม หรือจะ ไม่สะดวกแอดไลน์ในในหน้าจอก็ สามารถเข้าลิงก์ไปกดแอดได้ที่ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ทั้ง Facebook แล้วก็ทั้ง ไลน์ นะครับผมปกติจะมีการรับเขียน อี เอ ด้วยนะครับแล้วก็ จะมีพัฒนา อี เอ มา จัดจำหน่ายกันหรือว่าใครจะสนใจสมัครเป็น ไอ บี อย่างนี้นะครับ ก็ก็เรียนเชิญนะครับผม แต่ถ้าใครที่เป็น ไอ บี ด้วยก็จะพิเศษหน่อย สนิทสนิทกันก็บางทีมันก็ ไม่ได้คิดเงินอะไรนะครับก็ให้ใช้กันไปเลย นะครับ ถ้าว่าใครแบบลงทุนด้วยกันแบบ นานๆสักพักเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วผมก็จะพยายามที่จะคิด อี เอ ดีๆ เข้ามาออกมาให้กับ ทางด้านของนักลงทุนที่ติดตามกันอยู่ได้ได้ได้ร่วมรันกันนะครับ แล้วว่าตัวผมกับเพื่อนก็ใช้ตัวนี้รันอยู่นะครับในปัจจุบันนี้นะครับผม เพราะว่าผมจะบอกว่ามี เพจเพจหนึ่งละกันนะครับที่ มีการจำหน่าย อี เอ ลักษณะนี้ให้กับทาง พี่ที่ทำงานผมน่าจะราคาแพงอยู่เหมือนกันครับ เป็นว่าเป็นเลขหกหลักแล้วกัน นะครับผมแต่ของผมไม่ถึงขนาดนั้นครับ ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ อ่า ก็รันไปเรื่อยๆนะครับ ค่อนข้างที่จะสบายใจครับตัวนี้ พอทิ้งกันไว้ยาวๆได้นะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะ อ่า concern คือระวังที่สุดในเรื่องของ drawdown เนี่ย ผมจะ คือในทาง อี เอ อ่ะ ผมจะทำให้มันออกหลอตเยอะๆ หรือว่าออกทีๆ เอาไปบ่อยก็ได้ แต่บางทีมันไม่ไม่โอเคกับเรา ในเรื่องของแบบ มันไม่ใช่ตำแหน่งจังหวะของการเปิดออเดอร์ที่ดีเนี่ยครับ มันก็จะทำให้เราแบบเปิดในตำแหน่งที่ไม่ดี แล้วก็จะ draw down มากไปเปล่าๆนะครับผม คือคือมีความเสี่ยงนะครับเนี่ย ถ้ามันไม่ได้แบบ อ่าเนี่ยอย่างอย่างอย่างวิ่งวิ่งวิ่งอยู่เห็นไหมครับ คือการใช้ pending มาอย่างเงี้ยมันลดความเสี่ยงมากเลยนะครับ ในการในการเปิดออเดอร์ ลดไปเยอะเยอะมากเลย ในขณะที่เดียวกันนะครับว่าใครที่ไม่ได้ใช้ pending ในการออกออเดอร์แบบเนี้ย คือการเขียนแบบนี้มันเขียนยากนะครับ ลักษณะของการเขียนให้ pending วิ่งตามราคาค่อนข้างเขียนยากมากนะครับมันก็จะทำให้เราลดความเสี่ยงลง กำไรดีขึ้น นอนหลับดีขึ้นนะครับ ในการรันนะครับผม เห็นไหมครับ แทนที่จะเปิด อ่า buy มาตั้งแต่ข้างบนนี้มา buy ตรงข้างล่างนะครับเนี่ยเนี่ยเราก็จะได้จุดที่เป็นการสวิงกำไรพอดี สวิงกำไรพอดีเสมอ เห็นไหมครับก็จบไปนะครับผมกำไรนะครับ ทุน สามร้อยยี่สิบ เหรียญ กำไร หกร้อยยี่สิบสี่ เหรียญ ดอดาว สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ maximum drawdown ดู relative ก็แค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตรา profit factor สูงมากนะครับ สองจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ทำกำไรได้ใน สาม สามสองหก นะครับ หกร้อย เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณเกือบเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในเวลาที่ไม่ถึงปีนะครับผม โอเคครับ สำหรับ อี เอ ตัวนี้ก็มีนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ